ใส่กางเกงหนูก็อย่าก้มหนูก็นั่งแล้วหนูก็
ฉันมีฉันเรียนเก่าอยู่อันนึง
ฉันไม่ให้เธอได้นอน
ค่ะ เนสสิ่งที่เนสต้องรู้สึกก็คือภูมิใจในตัวเองที่แบบ ตัวเองสู้ได้ขนาดเนี้ย อืม ตัวเองสู้มากเลยนะ
โอ้ย
ทุก week มันแบบคือทุก week ที่หนูแบบ
เบาๆจริง
สู้สุดๆแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ย อย่าเสียใจที่ week สุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้เพราะมัน หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
อืม
แต่ต้องสิ่งที่หนูต้องรู้สึกคือหนูต้องภูมิใจในตัวเองที่แบบ
ค่ะ
เราสู้สุดขาดใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ไม่ต้องห่วงว่าพ่อแม่จะเป็นห่วงเพราะว่าพ่อแม่จะภูมิใจในตัวหนูที่หนูสู้ขนาดนี้ ถ้าหนูทำได้ดีมาก อืมเออ
เฮ้ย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 
เออเออนั่นแหละดังนั้น
พอพอ
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ย อย่าแบบ อย่าเสียใจนะ
ร้องอีกแล้ว
อืม สู้เยอะมากแล้วนะเนี่ย
อีกแล้วเนส
ปล่อยให้มันร้องไปก่อนเดี๋ยวก็หยุด
เดี๋ยว วันวันนี้ขอร้องกันเถอะเพราะ
วันนี้เป็นวันแห่งการหลั่งน้ำตา
เออก่อนเนสมาก็หลั่งน้ำตากันทั้งบ้าน
อืม
เอ๊ะ ถึงเวลาพอดีโอ๊ยเดี๋ยว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมคะเพลงของเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มาช่วยตีความ
ได้ค่ะ
วันนี้ดูแลกันไปก่อนเนาะ
นี่แหละใส่ชุดว่าย้น้ำอาบน้ำ
โอ อืม
อืมให้พวกนี้ช่วย
เดี๋ยวไปช่วยกัน
หรือ
กัน
เออเดี๋ยวไปอาบกันสามคน
ผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลูก
หรือขอขอนี่นะเก้าอี้พลาสติกอะไรเงี้ย
เธอแสนนาน
ก็
ที่แบบจะนั่งได้แล้วก็
น่าลำบากอะค่ะเพราะมันต้องใช้ห่วง
เออ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าเอาห่วงยางนั่งก็ได้ดีกว่าแบบ
มันมีห่วงยางใช่ไหม
อืมใช่
ไปยืน
เก้าอี้เอ้ย
ยืนก็ไม่
ค้างแล้ว
มีเก้าอี้อยู่บนห้อง
เออเก้าอี้ไม้
ที่เรา
พลาสติกเถอะพลาสติกเถอะเดี๋ยวไปขอพลาสติกพลาสติกนั่งในห้องน้ำแล้วก็เอาห่วงยางวางแล้วหนูก็นั่งแล้วก็ให้สองคนนี้
เดี๋ยวไปขอให้เดี๋ยวขอทีมงานให้
สระผมอาบน้ำ
จัดการ
แต่ระวังลื่น
นะ
แต่ต้องระวังสองคนนี้ก็ต้องระวังลื่น
เอา
ใช่
ด้วย
อย่าง
ค่ะ
เช่นกัน
นี้ต้องไปหา
ลื่นทับ
หมออีกไหม
หมอนัดอีก วันวันที่ยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบยี่สิบสี่
ก็คือจบไปแล้ว
อ๋อจบแล้ว
จบแล้วทำไม
ใช่เพราะว่าขอจบไปก่อน ค่ะขอนั่นดูอีกทีนึง
อยากอยากให้ไปดูบ่อยๆเผื่อแบบ
อืม
โอ้โหแล้วแบบ ตอนตัวจตอนแรกจะเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะหมอก็บอกว่า ไหนหมอจำหน่อยดิแบบว่าให้
คีโม
โอ้โห ขอโทษขอโทษค่ะ
นะนั่งตรง
หมดยัง
หมดแล้วโอเค
โอเคค่ะ ก็แบบถอด ถอดเสื้อกันหนาว หายใจเข้า หมอก็จับเอาหมอก็จับ
โอ้ย
แล้วหมอก็ให้ดูไอ้โมเดลของหุ่นนะคะ หมอก็ หมอก็จับตรงนี้ใช่ไหมก็คือหมอจับทุกจุดว่าตรงไหนหายใจแล้วแบบมันเจ็บอ๋อโอ้โห โครงกระดูกอ่อนเลยอะอะไรเงี้ยหมอก็พูดอะไรเงี้ยหนูก็แบบ หนูก็แบบนี่สักพักพอบอกว่า ก้มก้มนี่สักพักจับทุกจุดที่ปวด จนไปจนพอหนูว่าบอกล่ามขามาจับเท้าที่แบบมันรู้สึกชาหมอก็บอก หมอนหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะที่มันรู้สึกชาอย่างเงี้ยหนูก็พอได้ยินพอชื่อนี้หนูได้ยินทีไรมัน
มันดูน่ากลัวนะหมอกระดูก
หนูรู้สึก
อืม
น่ากลัวหนูก็เลยแบบ
มันไม่น่ากลัวเนส
ไม่หรอก
มันรู้ตัวก่อนนานๆไม่เป็นไรเราไม่ได้ฝืนร่างกายว่า
ใช่ ใช
นั่นแหละ
it's okay
่
แบบพอฟังครั้งแรกแบบ
ดูครูนุ้ยดิ
อุ้ย
อืมคุณนุ้ย
อืม
อืม
มันมีอันตรายกว่า
ไม่แบบแบบ ไม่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 รู้อ่ะแบบพอฟังครั้งแรกก็เลยแบบ ช็อกไปสักพักเกือบร้องไห้ใส่หน้าหมอแล้วตอนแรกกั้นเต็มที่ กั้นมาก
เนทไม่ต้องพยายามทำเป็นเข้มแข็งมากลูก มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคนแล้วหนูสามารถแบบเสียใจได้เลยแล้วไม่ต้องเป็นกังวลกับคน
อืม
อืม
อื่นอะไรเงี้ย
มันหายได้เนท
เราร้องไห้ได้
หายเราเนส
ทุกคนเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะโปรโมชั่น <laughs> เราจะเข้ามาอยู่ด้วยนานๆนะ
เย่
อืมค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ต้องกินมังสวิรัติแล้วนะลูกกินหมูกินให้โปรตีนแบบว่า
ถ้าตอนนี้คือต้องต้องการให้ร่างกายมันเข้าไป อาหารเข้าไปซ่อมแซมร่างกายแล้ว
กินข้าวยัง
ใช่หนูกินโปรตีนกินอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
เนทหิวไหม
กินมื้อนั้นอ่ะ
เยอะ
หิวไหม
ไม่หิวอิ่ม
โอ้โหพี่อิ่มเรากินไม่ลง
อิ่มอกอิ่มใจ
กินไม่ลงดิ
อ่ะดูแลเนสให้ดีๆแล้วดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยวีคสุดท้ายแล้ว
ค่ะครู
ทำกำลังใจให้เข้มแข็ง ทำให้มันเต็มที่ ภูมิใจในตัวเองซะทุกคนเลยอะที่แบบฝ่าฟันได้ไปถึงอาทิตย์สุดท้าย ทำให้มันสนุกที่สุด แต่ ดูแลตัวเองดีๆอย่าหักโหมจนมากเกินไป เมื่อไหร่ที่ร่างกายบอกว่าฮัลโหลฉันไม่ไหวแล้วจ้าให้หยุดแล้วนั่งพักเพราะการฝืนตัวเองมันจะไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นโดยเฉพาะหนู
ค่ะ
ภูมิใจในตัวเองมากๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบ เสียใจหรือผิดหวังในตัวเราเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วผลที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เพราะเราตั้งใจมากครูทุกคนเห็น
อืมพี่เนยออกกำลังกายมากนะ
คนดูทุกคนเห็นพ่อแม่เห็นทุกคนเห็นมากว่าแบบ หนูตั้งใจและหนูสู้มากแค่ไหนดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราสู้ ถ้าใจเราสู้แต่ร่างกายเรามันไม่ไป ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความรู้สึกที่เราถ่ายทอดออกไปแต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเป็นอย่างนี้แล้วจิตใจเราแย่ไปด้วยมันจะพังไปทั้งหมด ตอนนี้หนูมีอีกคนอีก เดี๋ยวครูเชื่อว่าเดี๋ยวครูเดินออกไปห้องประชุมอ่ะมีคนคอยให้กำลังใจหนูมาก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 แล้วเขาเขาจะต้องคอยช่วยคิดว่า
ๆจะทำยังไง
จะทำโชว์ของหนูออกมาให้มันดีที่สุดยังไงโดยที่หนู save ร่างกายตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะ
เนทมันมีวิธีหนึ่งให้เนท ก่อนนอนทุกวันเลยอะเนท
Self talk
self talk ขอบคุณขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณหมอนรองกระดูกขอบคุณเส้นเอ็นทุกอย่างที่แบบมันออกการมาตอนนี้เพื่อให้เรารู้แล้วให้เราแบบดูแลตัวร่างกายตัวเองให้ดีขึ้นทำตัวเองให้ดีขึ้นขอบคุณเขาอย่าไปด่าว่าเขาแล้วก็บอกกับตัวเองว่าแบบเนี่ยเราจะดีขึ้นในทุกๆวันอาการเจ็บมันไม่มีเราดีขึ้นเราแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันบอกกับตัวเองวันละสิบรอบนะลูกหนูนั่งสมาธิเสร็จแล้วหนูก็พูดกับตัวเอง
ใช่ค่ะหนูทำทุกวันสิบรอบเนี่ย
ใช่แล้วก็ขอบคุณเขาที่เขาบอกเราว่าแบบที่มันมาตอนนี้ทำให้เราดูแลตัวเอง
ขอเพิ่มอีกหนึ่งประโยคคือฉันภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองทำได้ดีมาก
ใช่หนูทำ self talk ไปทุกวันนะลูก
ฉันร่วมมือตัวเอง
ภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองทำได้ดีมาก
อืม ที่ทำให้ดีมาก
หนูเขียนใส่ Post-it ที่หนูชอบเขียนนะแล้วหนูอ่านสิบรอบยี่สิบรอบก่อนนอน
อืมค่ะ
พูดกับตัวเองทุกวัน ขอบคุณเขาขอบคุณตัวเอง
ค่ะ
โอเค
มา big hug big hug ค่ะทุกคนไป
ครูคะ
พรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะครู
ว่าเนี่ย
นี่เขาจะทำผมทรงนี้ไปเรียน
เราก็ทำตัวเป็นพี่ที่ดีไปในหัวดูแลกันด้วยนะเด็ก
ขอกอดที
ไม่เน้นนั่งนี้เน้นเน้นเพิ่งเข้าห้องน้ำมา
แล้วเราขอกอดคุณลูกไปกัน โอ้โอ้โอ้
อาบน้ำไง
สู้ๆขอบคุณตัวเองเยอะๆหายเร็วๆลูก
อ่ะ ก็หอมยาหม่อง
ตัวปวดหัววันนี้ วันนี้ทายาหมองมาทั้งวันเลยลูก
เราเป็นอย่างไรล่ะเด้อ
โซ่ดูแลเพื่อน
ภูมิใจตัวเองนะ สู้ จะคอย support ขอบคุณค่ะ
อย่าทำให้ไม่ต้องนอยตัวเองก็ต้องไม่ต้องนอยตัวเองก็ต้องทำตัวเข้มแข็งรู้ไหมโซ่
ดูแลตัวเองดีๆ
หน้าไม่ต้องนอย เออทำตัวเข้มแข็งเป็นกำลังใจให้เพื่อน
อ่ะหญิงสาวคอยดูแลดูแลเนสแม้แต่ทั้งยามขับถ่าย ถ้าท้องผูกอึไม่ออกยังไงช่วยด้วย
ช่วยด้วยถ้าวิ่งไปห้องน้ำไม่ทันก็
โอ้ขอโทษขอโทษ เครียดเครียดคือถ้าถ้าท้อง
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เครียด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแบบไม่ใช่เครียดคือเดี๋ยวหัวเราะแล้วเจ็บปอดไม่อยากอยากอยากทำให้บรรยากาศผ่อนคลายชายหนุ่มก็คอย take care เรื่องข้าวปลาอาหารการลุกนั่งโอเค
พี่ไบร์ทเข้าใจไหม
ไป
ทั้งสองก็จะได้ฝึกความเป็น gentleman นะ
ทั้งคู่เลย ใช่ทั้งคู่เลย ไม่ต้องนอย
สามสี่มา
เราจะไปไหนนะ
ไป
ไปไหนอ่ะ ห้องน้ำ
โซ่มากอดอีกหนึ่งเจิสไปด้วยทำตัวดีๆด้วยเข้าใจ
มันเลย
กอดไว้หน่อย
ป่ะ
มาสามสี่ฮึบ
ดูแลดูแลเนส
เท้าเลยเท้าโอเคค่ะเนี่ย
ครับ เดินเบาๆ
ฝึกความเป็นกุลสตรีนะ เบาๆถูกไหม
เห็นไหม
ไป
เป็นวิกที่ดีได้ฝึกหลายอย่าง
อ่ะฝึกความเป็นกุลสตรีจบออกไปแล้วก็จะงามสง่าเป็นนางสาวไทย
งั้นเรามันเลยหลังตรง
ยิ้ม
ไปประกวดนางงามที่ไหน
นี้ สนใจ
น้อยๆหลังตรง
ก็ได้
ก็รู้สิเนี่ยไม่เคยเดินอย่างนี้สักเลยหรอก เดินเดินได้เลย
ไปหาที่นั่งที่มันแบบไม่ต้องไอ้ตรงโต๊ะกินข้าวก็ไม่ต้องลงหลุมนะ
เดินไม่เจ็บใช่ป่ะ
ได้เลยค่ะ จะเจ็บแป๊บหลังเป็นบางเป็นบางก้าวแบบแป๊บแป๊บนิดหน่อย
ไม่งั้นจริงๆเราให้เนสอะนั่งที่ตัวนี้แหละแล้วเราก็มีอะไรหรือไม่ก็โซฟาตัวนู้นอะลูก
เน้นจะเดิน เน้นจะเดินแบบทิ้งน้ำหนักขาเยอะ
โซฟาตัวนู้นมันนิ่มเกินไปหนูว่ามันยวบยวบ
เออไม่งั้นก็ให้นั่งตรงนู้นอะแล้วหนูก็
เอานี่จะเดินไปไหนเนี่ย
ไปอาบน้ำค่ะครู
ถือข้าวเวลามีอะไร
อ๋อโอเคโอเคเจอกันจ้า
ครูสวัสดีค่ะครูนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเดี๋ยวรอเก้าอี้ก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูเดินไปบอกทางทีมงานให้หาเก้าอี้
โอเคงั้น
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอ
ให้เนาะ
หาที่นั่ง
เก้าอี้ก่อน
นั่งนู่นก็น่าจะดีนะ
เออเดินมาทำเพื่อ
ไป อ่ะแห่กันไปแห่กันไป
เดินมาทำเพื่อ
บายบายลูกยังไม่ได้เขียนเลยอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวเอามาให้เขียน จะเอาให้
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวมาให้ โอ้ย
โอ้ ย